ช่วงนี้นะครับเราก็มาติดตามข่าวของชิบะกันก็มีทั้งข่าวร้ายและข่าวดีนะครับ ข่าวร้ายก็คือ วาฬนะมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตัวของชิบะ แต่ข่าวดีจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องไปติดตามชมในตัวคลิป เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมข่าวสารของชิบะด้วยกันนะครับ จะมีข่าวอะไรบ้าง เราก็จะนำเสนอข่าวของชิบะก่อน แล้วข่าวของ Worldwide เนี่ยจะไว้ที่หลังละกันนะครับ ท่านจะอยากชมคอนเทนต์แบบไหน ก็สามารถที่จะรับชมได้ตามแบบที่ท่านชอบละกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นข้อมูลมาจาก YouToday นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้ เนื่องจาก มีวาฬลี้ลับนะครับโผล่มาประมาณ สี่จุดหก ล้านล้านชิปนะครับ ในการ เอาเงินเข้ามานะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าชิบะเนี่ยมีการปรับราคาขึ้นเล็กน้อยนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลเสริมจาก Etherscan นะครับ ก็ชี้ให้เห็นว่า วาฬที่ไม่รู้จักเนี่ยมีกระเป๋าสองกระเป๋าด้วยกันนะครับ ก็ได้รับการถอนชิปจำนวนมากประมาณ หกสิบเอ็ดพันล้าน คือ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ทำให้ SHIBA INU เนี่ย ราคาน่าเป็นห่วงนะตอนนี้ ซึ่งมีสองกระดานนะครับที่ทำการถอนเนี่ยก็คือตัวของ Binance แล้วก็ เมก Global นะครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นการประกาศของ Lucy ในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ในแพลตฟอร์มหนึ่ง X นั่นเองนะครับ เนื่องจากชิบะเนี่ยจะมีการเปิด Shiba Hub นะครับ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันหรือ DApp อ่ะ ตัวหนึ่งของชิบะนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย เขายังไม่ได้มีการบอกอะไรมากนะครับ มีแต่การกล่าวว่า Shiba Hub เนี่ยจะนำมาสู่อะไรระบบนิเวศอะเนาะ ดังนั้นตัว Shiba Hub นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของชิป Metaverse หรือไม่เนี่ยวิดีโอ ก็มีการฉายออกมาพร้อมกับการประกาศอย่างเป็นนัยยะว่า Shiba Hub เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของ ShibaRium Metaverse นะครับ ก็ตั้งข้อสังเกตว่าโครงการของ Metaverse ที่วางแผนไว้ของ SHIBA INU เป็นสิ่งที่ทำให้ชิปเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นหรือเปล่า อะไรนะครับ ก็เป็นแอปที่ เราไม่สามารถระบุได้นะครับ ว่าจะออกมาใช้อะไรก็ใช้กับ Metaverse ตัวนี้นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปรอไซโตชิคุสมะนะ ออกมานั่งผุดกันก่อนนะครับ หรือนั่งกาวออกมานั่งกาวกันก่อนนะครับ ว่าชิปจะมีทิศทางยังไง แล้วต่อมานะครับเป็นข่าวของ เอฟ ซี เอฟ Pay นะครับ ระบบการชำระเงินบล็อกเชน ระบุใน X นะครับ วันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่ง มันไม่ได้มีเหรียญ SHIBA INU อย่างเดียวเนาะ มีทั้ง เอ็กซ์ อาร์ พี ด้วยนะครับ แล้วก็ SHIBA INU ก็เป็นคล้ายๆกับ Now Payment นะครับ เป็นแอปพลิเคชันหรือแพลตฟอร์มในการชำระเงินผ่าน เอฟ ซี เอฟ Pay นะครับ ก็คล้ายๆกัน ซึ่งกลับมาอีกข่าวเหมือนเดิมนะครับ นักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า SHIBA INU จะทะลุ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว หนึ่งพัน ดอลลาร์ในเวลาใกล้ๆกรอบเวลานี้นะครับ เขาบอกว่าโดยเฉพาะปีประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็อีกประมาณ เจ็ด หรือ หก ปี นะครับ SHIBA INU จะอยู่ที่ราคานี้นะครับ โดย นักวิเคราะห์ของ เทเลกอนนะครับ ซึ่งข่าวนี้ไม่น่าจะเซอร์ไพรส์อะไร ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะครับ ว่าการเติบโตจะค่อยๆไปนะครับ บางจังหวะเนี่ยอาจจะขึ้นไปเท่านี้ แต่ ส่วนตัวผมดู Market Cap ของ Bitcoin ก่อนนะครับ ผมว่า ถ้าเกิด Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยไปดีชิบะก็น่าจะราคาแรงด้วยเหมือนกัน มาดูข่าวของโบนด้วยกันนะครับ มีการเพิ่ม เจ็ดสิบ อ่า ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากโบนเนี่ยเขาเตรียมแล้วนะครับ ที่จะเป็นค่าธุรกรรมในการเผาของ SHIBA INU นะครับ เนื่องจากโบนเขาวางไว้นะ ว่าจะเป็นตัวที่ใช้ใน ในการเป็นธุรกรรมนะครับ ในการเผาคล้ายๆกับ Ethereum นะครับ สมัยก่อน ก็เลยทำให้ อ่า มันเผาไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเขาใช้ Ethereum อยู่นะครับ Ethereum ราคามันแพงแล้วมันมีค่าแล้ว ตอนนี้เขาก็ ใช้โบนนะครับ โดยที่ตอนนี้เขาก็ไป stake ไว้นะครับ เราก็รอให้มันมีเหรียญมา สักระยะหนึ่งเพื่อไม่ให้เหรียญไอ้โบนเนี่ยมันขาดแคลนเกินไปนะครับ ก็เลยมีการตัดสินใจแบบนี้ขึ้นมา อ่ะนะครับ เรามาดูส่วนของ เอฟ ซี เอฟ Pay นะครับ ร่วมมือกับ Chariot Energy นะครับ เพื่อจะช่วยสามารถที่จะชำระแผงโซลาร์เซลล์ด้วยสกุลเงินดิจิตอลของ SHIBA INU ได้นะครับ ก็ เอฟ ซี เอฟ Pay ก็ระบุไว้ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ ในตัวของ X หรือ Twitter นั่นเอง มาส่วนร้านอาหารของเวลี่นะครับ ก็เป็น partner ใหญ่ของ SHIBA INU อันนี้มีการระบุไว้ใน พี บี ยี่สิบห้า กันยาปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยระบุว่าร้านอาหารเวลี่เนี่ย จะสร้างเทคโนโลยีบล็อกเชนตัวใหม่ในการติดตามเมนูอาหารนั่นเอง ในตอนนี้นะครับ เนื่องจากว่าระบบของร้านอาหารเวลี่เนี่ย เขาจะเป็นกึ่ง อ่า กึ่งไอ้ ดิจิตอลกึ่ง manual นะครับ ก็จะมีที่รับอาหารเนี่ย นะครับ จาก ตู้ของเขาต่างๆเนี่ย เขาก็จะใช้ไอ้ตัวเนี้ยในการ ตรวจจับนะครับ ว่าตอนนี้สถานะไอ้ตัวของสินค้าเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ จากตู้ที่ เขาทำอาหารนะครับ ก็คล้ายๆกับ ไอ้ตัวของ แมคโดนัลด์ กับ เค เอฟ ซี บ้านเราอะนะครับ คือสมมุติคุณขับรถไปเนี่ย คุณก็สามารถที่จะตรวจ นะครับ ที่จะซื้ออาหารเนี่ย อ่า บน บนร้านอาหารได้เลยโดยโดยคุณขับรถเข้าไปเนาะนะครับ ฉะนั้นตัวเนี้ยเขาก็ทำแบบเดียวกันคือ คุณสามารถสำรวจรายการอาหารได้นะครับ บนเทคโนโลยีบล็อกเชนที่เขาทำมาจาก SHIBARIUM นะครับ ก็ ผมไม่รู้แหละนะครับ ว่าต่างประเทศมันเป็นยังไงนะครับทำไมต้องทำเทคโนโลยีขึ้นมา ผม อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับว่า ว่าทางร้านอาหารเวลี่นะครับเขาจะพัฒนาตัวของร้านเนี่ย ต่อยังไงนะครับแล้วเทคโนโลยีนี้จะออกมาใช้เป็นยังไงเนาะแต่หลักๆก็คือ ให้ติดตามเมนูอาหารหรือสถานะของอาหารที่คนสั่งเอาไว้นะครับ ว่าตรงเนี้ยอยู่ขั้นตอนไหนทำอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับ บนเทคโนโลยีของชิบะก็เป็นความน่าตื่นเต้นแหละนะครับ จะเอาเทคโนโลยีของSHIBARIUMไป ไป apply ต่อนะครับ เป็นรูปแบบของร้านอาหาร เพื่อจะสะดวกในการชำระเงินก็หนึ่งนะครับ สะดวกในการสั่งอาหารก็สองด้วย นะครับ ก็ น่าจะคล้ายๆกับแมคโด นะครับ บ้านเราหรือ เค เอฟ ซี นะครับ ที่สามารถสั่งอาหารโดยขับรถผ่านไปได้แต่เนี้ย มันก็จะมีเครื่องมือนะครับ สั่งอาหารผ่าน ตัวของแอปพลิเคชันเลยนะครับ อีกหน่อยก็ผู้ให้บริการก็จะเป็นแต่พ่อครัวแล้วก็ พนักงานไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องใช้พนักงานเยอะ หลักการน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะครับแต่ส่วนรายละเอียดผมไม่รู้นะครับ เกี่ยวกับร้านอาหารเนาะ ก็ไม่ได้ทำธุรกิจนี้นะครับ แต่ เขาแจ้งมาอย่างนี้ก็กล่าวมาอย่างนี้ก็ เราก็จัดมานะครับ ก็เป็นข่าวของอีลอน มัสก์นะครับ เนื่องจาก อ่า ซี ที โอ ของ Ripple ชื่อเดวิด ชวาร์ตนะครับ คนนี้ ก็เป็นฝ่ายเทคนิคของ Ripple นะครับ ก็ได้ พยายามที่จะสร้างกระแสนะครับ เขาก็บอกใน Twitter ว่าเขาเนี่ยสมัคร X X App นะครับ ตัวนี้หรือ Twitter เก่านั่นแหละของ Elon Musk นะครับ ซึ่งการสมัครเนี่ย ดูเหมือนมีจุดประสงค์ในการบอกที่ดี นะครับ แต่เขาก็ย้ำว่า ไอการบริการของ อีลอน มัสก์เนี่ย เขาไม่เห็นด้วย นะครับ แต่ เขาก็เขาก็เห็นแหละว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นนะครับ เขาบอกว่าการพัฒนาของอีลอน มัสก์เนี่ยมันจะเป็น centralized นะครับ คือ คือ แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันจะมีข้อมูลของลูกค้า นะครับ และข้อมูลของลูกค้าหรือพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ยจะเอาไปขายเพื่อทำการโฆษณาต่อ นะครับ ฉะนั้นเรื่องของความปลอดภัยทางการเงินแล้วความเป็น decentralized จริงๆเนี่ย มันจะไม่มีนะครับ ฉะนั้นฝั่งคริปโตใครที่เป็นชาว คริปโตเนียนจริงๆนะครับ คือชอบความเป็น decentralized แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ ก็อาจจะปฏิเสธอีลอน มัสก์ในตรงนี้นะครับ ซึ่ง Ripple ซี ที โอ ก็บอกกับอีลอน มัสก์แบบนี้เหมือนกันนะครับ ผ่านบทความตรงนี้ มาต่อในฝั่งของคุณโรเบิร์ตคิยาสกิผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ วันนี้ก็โพสต์นะครับใน Twitter นะครับในวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันยี่สิบสาม หรือ X App นะครับตัวนี้ ซึ่งเขาบอกว่าลาก่อนนะครับ Bitcoin และดอลลาร์ เนื่องจากทาง Citi Bank นะครับ ซึ่งเป็นธนาคารใหญ่อันดับต้นๆของสหรัฐอเมริกา เปิดบล็อกเชนของตัวเองนะครับในการโอนธุรกรรม ซึ่งรูปแบบคล้ายกับ เอ็กซ์ อาร์ พี แต่เป็น Centralized ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมในการโอนธุรกรรมเกี่ยวกับนักลงทุนสถาบันก็สามารถที่จะทำได้ถูกลงนะครับ ฉะนั้นคนก็เลยมาตั้งคำถามว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ ที่จะเข้ามาทำลาย Bitcoin แล้วก็ดอลลาร์ เนื่องจากว่า Bitcoin มันมีการโอนธุรกรรมที่แพงแล้วก็ช้า ส่วนดอลลาร์นะครับ ก็ มีระบบสวิตช์นะครับ มีระบบตัวกลาง ฉะนั้น ทั้งสองนี้ไปได้แน่นอน ฉะนั้นก็มีคนมาโพสต์นะครับ อย่างคุณเรเยนรักนะ หัวหน้าฝ่ายสินทรัพย์ดิจิตอลของ Citi นะครับ ด้วยบริการใหม่หากเป็น สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น ในสหรัฐอเมริกาและ ห้าจุด ศูนย์จุดห้าศูนย์ศูนย์ น นะครับ ในสิงคโปร์ แต่คุณจะได้รับเงินนั้น คุณสามารถส่งเงินได้ทันทีภายในไม่กี่วินาทีนะครับ ก็เป็นคำถามต่อไป แต่ว่า ผมว่า Bitcoin ไม่ได้ตายไปไหนหรอกนะครับ ดอลลาร์นะน่าจะ กินส่วนแบ่งไปได้เยอะเท่านั้นเองนะครับ เพราะ Bitcoin จะมีระบบ Lightning Network ตอนนี้ยังไม่ถูกรันมาใช้นะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลา เขาต้องให้ทางพวกตัวใหญ่ๆ แบบ เจ พี Morgan Citibank Goldman Sachs ได้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เหรียญหรือตัวอื่นๆเราค่อยว่ากัน ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Microsoft ละกันนะครับ เนื่องจาก Microsoft เนี่ยเขามี partner ที่สำคัญกับ Xbox นะครับ ก็จะทำเรื่องของ Crypto Wallet นะครับ จริงๆ คือมีกล่าวย้อน ไปในข่าวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้ว ฉะนั้นทาง ตัวของ Microsoft เขาจะทำ Crypto Wallet นะครับ บน Xbox ด้วยนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะ ข้อมูลมันเลื่อนรั่วไหลนะครับ เอาไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ ก็ Xbox ก็หรืออุตสาหกรรมอะไรหลายอย่างนะครับ ก็จะใช้พวกเว็บ สามจุดศูนย์ โดยเฉพาะแล้ว ส่วนของอเมริกาต่อนะครับ เนื่องจากอเมริกาตอนนี้ก็จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรื่อยๆนะครับ ประเด็นที่เราจะมาพูดกันคือเรื่องของคริปโตนะครับ อย่างเช่นไต้หวันนะ ก็มีสินทรัพย์ในการ ไอเขาเรียกว่าสินทรัพย์เสมือน อย่างเช่น วี เอ เอส พี นะครับ เพื่อจะปฏิบัติตามกฎเพื่อจะตรวจสอบตัวของบล็อกเชนได้ในการฟอกเงินต่างๆนะครับ ฉะนั้นพวก เอฟ เอส ซี ก็มีการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้นะครับ ฉะนั้น เราพูดในตรงนี้นะครับว่าเป็นเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของสหรัฐอเมริกาก็จะมีผลต่อกระทบ ต่อสภาวะเงินเฟ้อเนาะ ฉะนั้นก็จะมีผลต่อฝั่งของ บี ที ซี อย่างเต็มที่แน่นอน นะครับ บี ที ซี จะโดนกดนะครับ เพราะตอนนี้ ข้อมูลของ ของฝั่งของ Dollar Index นะครับ ก็เป็น Golden Cross นะครับ ซึ่งเขาบอกงี้ ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ ดี เอ็กซ์ วาย นะครับ ที่มาจาก TradingView ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย ยืนยันในรูปแบบ Golden Cross แล้วมีค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ ห้าสิบ วัน และทะลุค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน ที่ยาวนานกว่านะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่นักวิเคราะห์ทางเทคนิคยังมองว่าเป็นการเริ่มต้นของกระทิงของดอลลาร์นะครับ ผมว่าตรงนี้ใช่เลยนะครับ ฉะนั้นผลกระทบของสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย ก็เสี่ยงด้านเงินเฟ้อเนาะ และนักลงทุนบางรายก็เชื่อว่าแนวโน้มในอดีตก็ถูกกำหนดโดยแบบ ราคาเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือในเดือนกันยายน เงินดอลลาร์ สหรัฐมีความแข็งแกร่งนะครับ แม้ว่าต้องเผชิญกับความกังวลเกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อและการเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับ และก็เศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดของโลกก็ตาม ฉะนั้นการคาดหวังนะครับ เรื่องของ จี ดี พี ของสหรัฐก็อยู่ที่โดยเฉพาะปีหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งต่ำกว่าอัตราค่าเฉลี่ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ ปีก่อนนะครับ ฉะนั้นการชะลอตัวก็เป็นสาเหตุมาจากปัจจัยต่างๆ เช่นนโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้น อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้น และมาตรการที่กระตุ้นการคลังที่ลดลง ก็ประมาณนั้นนะครับว่า ดี เอ็กซ์ วาย ก็ยังแข็งอยู่นะครับ สิ้นปีนี้ก็คงแข็งแหละนะครับ ก็ต้องดูกันนะครับว่า เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ย นะครับ ใน ช่วงสิ้นปีนี้เหลืออีกสองครั้งจะทำเมื่อไหร่นะครับ จะ เดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวานะครับ ส่วนตัวผมคือเดือนพฤศจิกาแหละ เขาต้องทำให้ dollar index มันลดลงมั่ง นะครับ เพื่อจะพัก สินทรัพย์ต่างๆนะครับ เราก็ทำให้การควบคุมนะครับ พวกเงินเฟ้อมันเป็นไปตามการควบคุมของเขานั่นเอง นะครับ เรามาดูข้อมูลของ The Horizon ด้วยกันนะครับ เขาพูดถึงเรื่องของสหรัฐอเมริกาจะมีการชัตดาวน์ระบบนะครับ เนื่องจากมีการ ควบคุมเรื่องของความเข้มงวดเรื่องของรายจ่ายและงบประมาณต่างๆเนาะ นะครับ ฉะนั้น สถานการณ์แบบนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นในปีแรกนะครับ มีการเกิดขึ้นในหลายครั้งแล้ว ฉะนั้นการชัตดาวน์ระบบคือการหยุดนะครับของ พวกกลุ่มของการทำงานพวกกลุ่มของราชการอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงตอนนี้มันมีความคาบเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของ ซี บี ซี แล้วก็ กฎหมายเกี่ยวกับเอกสารเกี่ยวกับ Stablecoin เนี่ยเข้ามาในการพิจารณาด้วยนะครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่าน เพราะว่าทางพรรครีพับลิกันเนี่ยไม่อยากที่จะ ให้ ซี บี ซี เนี่ยผ่านเข้ามาเร็วเกินไป หรือไม่ให้ผ่านนะครับ เนื่องจากว่าเขากลัวว่าไอ้เทคโนโลยี ซี บี ซี เนี่ยจะไปไล่คนรวยออก นะ ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดมีการเก็บภาษีได้จริงๆตาม ซี บี ซี ที่กำหนดเนี่ย คนรวยน่าจะไปอยู่ที่เอลซัลวาดอร์กันนะครับ เพราะว่าเอลซัลวาดอร์เขาจะเป็น Bitcoin City นี่ นะครับ ที่กลุ่มพวกมหาเศรษฐีหรือคนรวยอยู่นั่นเอง อันนี้นะครับก็เป็นข่าวของสวิตนะครับ ผู้สภาพคล่องอย่าง Keyrock ก็ได้รับการสนับสนุนการป้องกันการฟอกเงินนะครับ ฉะนั้นร่วมกับบริษัทคริปโตบิตคอยซูซูซูเซ่นะนะครับ ผู้ดูแล BitGo ได้ลงทะเบียนกับ วี คิว เอฟ นะครับ ตัวนี้ที่จะอนุมัตินะครับ ภายใต้การควบคุมดูแลแล้วก็มาตรฐานการฟอกเงินเนาะ ช่วงนี้หลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจีน อินเดียนะครับ แล้วก็หลายประเทศในยุโรปรวมถึงอเมริกาเองเนี่ย ก็พยายามที่จะมีกฎระเบียบมานะครับ เพื่อจะควบคุมเรื่องของเงินสีเทาหรือเงินธุรกิจสีดำนะครับ ที่มาจากฝ่ายตรงข้ามแหละ นะครับ ก็นี่เป็นเหตุผลทางการเมืองมากกว่า นะครับ คือเขาต้องการที่จะจะรู้นะครับว่าไอ้ธุรกิจแต่ละธุรกิจเนี่ย หรือว่าการโอนเงินพวกนี้มันผ่านมาทางคริปโต นะครับ มันมี มันมีเงินที่ไม่น่าพึงประสงค์ที่รัฐน่ะไม่อยากให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยส่งเงินเข้ามาในประเทศหรือเปล่า ส่วนตัวผมผมสรุปนะครับ ดังนั้นข้อมูลในทั่วไปตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะนะครับ แล้วผมไม่อยากจะฟังอธิบายของฝั่งอเมริกามากนะครับ น่าจะไม่ค่อยมีข่าวอะไรนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ จะมีผลยังไง นะครับ ต่อ เศรษฐกิจของประเทศอเมริกานะครับ ถ้าเกิดมีการจัดการพวก ดี เอ็กซ์ วาย เป็น Golden Cross นะครับ ก็จะส่งผลทำให้ เงินดอลลาร์เนี่ยมันจะแข็งขึ้นนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปแหละนะครับ ว่า ทางธนาคารของกลางของสหรัฐจะทำตามคำพูดจริงหรือเปล่านะครับ ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้อีกครั้งเดียวนะครับ เราก็ต้องว่ากัน นะ ถ้าเกิดเป็นไปได้ ก็ดีนะครับ ขอให้อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วกัน ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันควบคุมไม่ได้ก็เราค่อยว่ากันนะครับ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศ ส่วนชิบะนะครับ เราก็แจ้งไว้แล้วนะครับ ว่าช่วงนี้ก็มีโปรเจกต์อะไรที่ น่าสนใจหลายอย่างนะครับ ก็ต้องติดตามด้วยกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้ทางชายโตชิคุสมะก็เงียบไปนะครับ ก็น่าจะไปเล่นพวกสายของ Metaverse หรือจะเล่นกระแสอื่นเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับ แต่ผมเชื่อว่า เหรียญมีมตอนนี้จะเข้ากระแสของ เอ ไอ ละ เพียงแต่ว่าเขารอเรื่องของ NVIDIA แล้วก็กฎหมายต่างๆเนี่ย หรือกฎระเบียบต่างๆ เรื่องเกี่ยวกับการควบคุมของ เอ ไอ ให้มันผ่านนะครับ เพราะถ้าเกิดไม่ผ่านก็ยากนะครับ ที่จะทำให้อเมริกา พัฒนาไอ้ ระบบเศรษฐกิจต่อไปนะครับ เพราะอีกหน่อยเนี่ยมันก็จะเป็น เอ ไอ แล้วล่ะนะครับ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เปลี่ยน ไอ้ ปัจจัยต่างๆของอเมริกานะครับ ตัวแปรต่างๆของฝั่งของสหรัฐน่าจะพอสมควรเลย จากเสียเปรียบอยู่ อาจจะเป็นได้เปรียบในหลายๆจังหวะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราก็ชื่อว่า SHIBA INU นะครับ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ท่านใดอยากที่จะฝากเหรียญมีม ผมก็แนะนำนะครับ กระดาน Bitget นะครับ Saving Staking ไว้ก็ได้หรือใช้แพลตฟอร์ม Mega Swap นะครับ ก็สามารถที่จะสะสมเหรียญต้นน้ำที่ยังไม่ได้เข้ากระดานได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ เราก็หวังว่าชิบะนะครับ แล้วก็เหรียญหลายเหรียญจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ ห้าหมื่น ยู เอส ดี ที ถึง สองแสน ยู เอส ดี ที เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับสนุน